สวัสดีค่ะ ในไลฟ์นี้นะคะ วันนี้นำจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพค่ะ ณ เวลานี้ วันเวลาแห่งนี้และก็ช่วงนี้นะคะ เราจะละเลยเรื่องสุขภาพเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ และนำจะมองว่าการที่เราจะสร้างสุขภาพให้ดีเนี่ย มันไม่ใช่เริ่มแค่วันนี้หรือเริ่มแค่เมื่อวาน แต่เราต้องเริ่มในทุกๆวันนะคะ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นในการรักษาสุขภาพเลย เริ่มตั้งแต่เวลานี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ วันนี้นำโชคดีมากนำได้ออกกำลังกายนะคะนำได้ฝึกโยคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาเช้า แล้วก็กลางวันก็ได้ฝึกอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เมื่อช่วงเย็นก็ได้ฝึกอีกประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกว่าๆหรือช่วงชั่วโมงหนึ่งอะไรเนี่ยนะคะ คือวันนี้นำฝึกโยคะ แทบทั้งวันเลย3เวลา แล้วก็อาหารที่ทานเนี่ยให้โชคดีว่านำบริหารการทานอาหารก็คือวันละ1มื้อใหญ่ๆ1มื้อใหญ่ๆแล้วนอกนั้นก็จะเป็นผลไม้ระหว่างทางนะคะแล้วก็จะมีกาแฟสดตอนเช้า ช่วงเวลาแห่งนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการรักษาสุขภาพของเราค่ะแล้วเป็นการประเมินให้เห็นเลยว่าเรามีสุขภาพดีแค่ไหนอย่างไรการมีสุขภาพที่ดีนะคะจะเป็นหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันกับโรคต่างๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่โรคที่เราเห็นหรือเป็นข่าวกันนะคะจริงๆเขาอาจจะมีเชื้อไวรัสอีกมากมายทำให้เราสังเกตนะคะเดี๋ยวก็จะมีคนที่ป่วยบ่อยเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวปวดหัวปวดท้องท้องเสียนะคะ เหตุการณ์แบบนี้นั่นคือถ้าเป็นนำมองก็คือเราจะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเมื่อมีเชื้อโรคอะไรเข้ามานั่นคือเราก็รับและเราก็เป็นนะคะดังนั้นสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะด้วยการนำมีอยู่ทางเลือกเดียวทางออกเดียวของนำค่ะคือออกกำลังกายด้วยนำพอดีนำเป็นคนที่ฝึกโยคะรักโยคะมากฝึกโยคะอย่างเดียวเลยนะคะแล้ววันนี้นำจะมาเพิ่มเหมือนเดิมค่ะนี่คือสิ่งที่นำทำแล้วก็กินมาตลอดเป็นเวลา1ปี2ปี2ปีที่ผ่านมาเนี้ยนำทานคีเฟอร์มานะคะเป็นประจำทุกวันเลยค่ะแล้วก็ ทำให้ผู้ฝึกโยคะของนำทานซะเป็นส่วนใหญ่คนที่ฝึกโยคะกับนำเป็นประจำเนี่ยจะรู้จักคีเฟอร์อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังจะมีน้องๆหรือพี่ๆบางท่านเนี่ยเริ่ม ขอสูตรไปทำเองนะคะเพราะรู้แล้วว่าเรากำลังทานอะไรเข้าไปคีเฟอร์นำบอกแล้วนะคะเป็นโปรไบโอติกชั้นดีชั้นดีเยี่ยมดีเยี่ยมสุดยอดมากๆเขาจะมี เจ้าแบคทีเรียตัวดีที่เหมาะกับสภาพร่างกายเราเนี่ยมากมายถึง40ชนิดและแบคทีเรียนี้แหละค่ะที่จะทำให้ปรับสภาวะความสมดุลของร่างกายทั้งหมดของเรานำพูดถึงเรื่องความสมดุลของร่างกายเพราะว่าในโยคะก็มีหลักมีศาสตร์แบบนี้เหมือนกันนะคะ สร้างความสมดุลให้ร่างกายนะคะจากโยคะคือจากการออกกำลังกายแต่จากอันนี้ก็คือจากการกินนะคะสร้างเขาค่ะเราต้องสร้างขึ้นมาถ้าเราทานอาหารที่ไม่ดีเราก็จะมีแบคทีเรียตัว ไม่อยากพูดว่าเลวนะคะตัวไม่ดีเยอะเกินไปนะคะตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9คนดีและคนไม่ดีเนี่ยอยู่รวมกันค่ะแต่ บังคับให้คนไม่ดีเนี่ยอยู่ในที่ที่น้อยๆหน่อยนะคะแต่ก็คือมีเขาในร่างกายเราเราก็ไม่รู้หรอกมีอะไรบ้างนะคะแต่เราก็สร้าง อะไรที่ดีๆให้กับร่างกายสร้างอาหารสร้างสารอาหารใส่โปรไบโอติกดีๆเข้าไปน้ำใส่ทุกวันค่ะด้วยความที่ว่ากินทุกวันแล้วก็จริงๆนำบอกทุกคนนะคะให้กินวันละประมาณ100 ml หรือ150นะคะแต่วันนี้น้ำน่าจะกินประมาณเมื่อเช้ากินไปแล้ว เซตหนึ่งแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็น่าจะอีกประมาณ150 100กว่าๆนะคะก็จริงๆทานเยอะเนี่ยจริงๆพวกนี้พอด้วยความที่มาจากธรรมชาติเนี่ยเขาไม่สะสมจริงๆค่ะไม่สะสมเลยนะคะในร่างกายเพราะว่าเขาก็จะถูกขับถ่ายออกมา ในทุกๆวันที่เราต้องขับถ่ายออกมาอยู่ดีนะคะ วันนี้ แก้มนำก็จะแดงๆนิดนึงนะคะเพิ่งโยคะเสร็จแล้วก็เหนื่อยมากแล้วจริงๆอะโยคะไม่จบด้วย เป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ต้องนอนพักก่อนตอนฝึกโยคะแต่นำก็พยายามไลฟ์การฝึกโยคะของนำนะคะมันจะเป็นหลักฐานของนำว่าวันนี้นำขี้เกียจวันนี้นำขยันอะไรแค่ไหนแต่พยายามที่จะมีการออกกำลังกายทุกวันค่ะและยิ่งช่วงนี้นะคะออกกำลังกายทุกวันค่ะเป็นเรื่องดีอย่าทานอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคกับร่างกายแล้วว่าไม่ค่อยดีจริงๆเรามีข้อมูลในการทานอาหารกันเยอะแยะนะคะเราจะรู้แล้วว่าอาหารสิ่งนี้ไม่ดีกับร่างกายอาหารสิ่งนี้ไม่ได้ให้ประโยชน์ไม่ได้ให้สารอาหารอะไรเลยกับร่างกายเรารู้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นณเวลาแห่งนี้เอาความรู้เหล่านั้นนะคะมาใช้งานจริงมาปฏิบัติจริงๆเลยดีกว่าว่าอันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทานไม่ต้องทานคือไม่ต้องทานจริงๆหยุดจริงๆไม่ทานจริงๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่ เราต้องใช้ร่างกายเยอะนะคะในการต่อสู้กับ สภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะต่อสู้กับเชื้อโรคที่มีอยู่รอบตัวเรานะคะเราต้องใช้ร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง support เขามากๆให้อาหารดีๆเขามากๆพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้เพียงพอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะพยายามตอนนี้ทำอะไรเพื่อร่างกายของเราให้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่าเขาทำอะไรมาเพื่อเราเยอะแยะเลยแล้วในเวลาแบบนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องดูแลเขาเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะคะวันนี้นำก็จริงๆตั้งใจจะมาพูดถึงเรื่องคีเฟอร์ว่าทานเถอะค่ะเป็นเรื่องดีแล้วตอนนี้ยิ่งใครที่มีทำคีเฟอร์เองนะคะก็ พยายามทานให้มากกว่าเดิม ส่วนใครที่ยังไม่มีถ้าเป็น private โยคะนำก็จะถือไปให้เขาทานกันอยู่แล้วนะคะ เขาก็แต่ private โยคะนี่เขาก็จะฝึกกับนำเป็นประจำจริง เขาก็จะทานกันได้ทานต่อเนื่องนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็หาวิธีทำนะคะ มันมีหัวเชื้อคีเฟอร์ขายนะคะ เราก็ซื้อมาทำเอง สิ่งที่เราทำเองเนี่ยเราจะมั่นใจเลยว่าเรา ใส่อะไรไปบ้าง สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงเขาในการ ดึงผลผลิตจากเขามาทานเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บ้านน้ำเนี่ย บ้านก็จะสภาพแวดล้อมค่อนข้างสงบนะคะ ที่บ้านจะมีน้องหินพี่หินเยอะแยะมากมายนะคะ คือบ้านนำเชื่อเรื่องพลังงานนำก็จะมีอะไรที่ดีๆ เกี่ยวกับอาหารการกินหรือว่าใส่พลังงานดีๆ เข้าไปในคีเฟอร์ เพื่อให้เขาเนี่ยเข้ามาทำความแข็งแรงในร่างกายของเราให้ได้เยอะๆค่ะ แล้วค่อยๆคุยกันเรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะคะ บายค่ะ